ดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง YouTube Channel นะคะ วันนี้จะบอกว่า ผมจะเล่นเกมอย่างเดียวแล้วนะครับ จะไม่เห็นหน้านะครับ คนที่ดูผมนะครับ คลิปนี้ไม่แกล้งเหมือนคลิปนั้นนะครับ คลิปนั้นแกล้งนะครับแต่ที่คลิปนี้ไม่แกล้งเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็จะมาเล่นเกมเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็จะ เล่นเกมที่มันสั้นๆหน่อย
ถ้า
เกม
ทำ
Fake
ห้องนอนเรา
Call เอสซีพี
ทำแบบขวางเลย
นะครับ ก็ไปโหลดกันได้นะครับ
ทำแบบ สี่เหลี่ยม
ที่ Play
ทำอะไรอ่ะ
ห้อง
Store นะคะ
ห้องน้ำเหรอ
เออ
หรือ App Store นะคะ
ขวางแบบ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลย
ขวางเลยอ่ะ
ว่าข้างไหนรองรับไม่รองรับนะครับ โอเค อันแรกจะเอาเป็นเอส
นึกภาพออกปะ
ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม นะครับ กดเลย
ขวางก็คือมันเป็นพื้นที่
ถ้าเรากดวางสายก็จะวางนะครับ
สาม
เออ ขวางเลยแล้วก็
คุณก็กด เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม
เผื่อวางผ้า
นะคะแล้วคุณก็กดโทรนะครับ
อ่างอาบน้ำลง
กดเลย แล้วมันก็จะมีเสียงนะครับ
เอาแง่แนวแนวแนวอ่างอาบน้ำแล้วก็
เสียงน่ากลัวน่ากลัว
ขวางเลยประตูมันจะเป็นมันจะเป็นประตูออกไปอีกโซนหนึ่งอ่ะ
Ice Talking จริงๆก็กดกด
กับประเภทหนึ่งคือ
ปิดเสียงอะไรไม่ได้นะคะ กดได้แต่โทรอย่างเดียวนะครับกด
ทำไอ้ตรงทำเออทำไอ้ล็อกนั้นไอ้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 ที่เป็นกำแพงขึ้นมาแล้วก็ต่อยื่นออกมานิดนึง
โอเคนะครับ แล้วคุณก็กดไปที่เอส
ต่อยื่นมานิดนึงแล้วก็ตัดตรงไป
ซี พี ศูนย์สี่เก้านะครับ ก็เหมือนกันนะครับ
มันก็เป็นเป็นตีสี่เหลี่ยมตีเอ่อ กับขวางเลย
ไม่วางเวงอ่ะ
ขวางเลยก็ดีเหมือนกันนะ
เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า
I wasn't aware we had company. We rarely get visitors down here.
นี่นะครับ เดี๋ยวจะกลับไปหน้าจอหลักนะ
คล้ายๆกับคอนโด
โอเคครับ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อ่า